โอ้ว่าเรามันสวยซื้อหวยหรือก็ไม่เคยออก มีเมียเมียก็มีชู้ เลี้ยงหมูหมูก็ตายหมดคอกจากบ้านนามุ่งเข้ามาบางกอกมาถูกเขาหลอกช่างมันน่าช้ำใจ พกเงินมาตั้งหนึ่งพันเขาหลอกลวงฉันให้ไปทำงานยิ่งใหญ่ งานดีกว่าเพื่อนเงินเดือนสูงส่งเขาให้วิ่งถือธงนำหน้ารถไฟ ฉันกลัวจะสิ้นชีวาจึงให้เขาพา ไปหางานใหม่ มันเป็นงานใหญ่รายได้ไม่ต่ำอุ้มช้างอาบน้ำฉันจะทำก็ยังไง คิดแล้วคมคืนตื้นตันโอช้างกับฉันมันใกล้กันไม่ได้ ลาออกจากงานสมสารตกอับถูกกำนันท่านจับหาว่าลักควาย ที่จริงฉันนั้นไม่รู้เห็นเชือกวางอยู่ฉันก็ยิ้มทันใด แม้ท่านกำนันหาว่าฉันทำผิดเรื่องมันมีเพียงนิดควายมันติดเชือกไป โอ้ว่าโชคชะตา วาสนาดูหรือเป็นไม่ได้ อยากตายก็เสียดายชีวิต
พี่เขาก็จ่ายเงินเลยนะครับ ตู้มาถึงเมื่อคืนก็ประกอบไปเลยนะครับ ก็พี่ชาย
ครับ
พี่ชายฟังแล้วเสียงเป็นไงพี่
ดีครับ
โอเคได้อยู่เนาะ
โอเคครับ
แล้วที่เหลือก็ไปปรับแต่งเอาเอาเสียงแน่นเอาเสียงกระแทกอะไรก็ตามกำลังแล้วกันว่าเราชอบแนวไหนอะไรยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูตู้ต่ออันนี้
ได้ครับ
ฟังยังไม่ถึงจนจนยังไม่จบเพลงเลยจ่ายเงินแล้วนะฮะก็ นะครับเป็นตู้สูตรของผมเองคิดเองนะตัวนี้ก็จะเป็นขอบเหล็กนะครับไม้อัดแท้นะครับอ่าแล้วก็ใส่เป็นดอกโครงหล่อคานี้ สองพัน วัตต์นะครับตัวนี้ไว้พันนอกพันใน ก็จะเป็นแนวนุ่มแน่นนะครับ ฟังสบายๆเบสลึกๆหน่อยนะครับจะไม่ได้กระแทกกระทันอะไรมากมายนะครับ แต่ถ้าลูกค้าจะเอาเบสกระแทกกระทันก็ต้องเป็นอีกสูตรหนึ่งนะจ๊ะก็ตามนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ